เอาล่ะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SamalyJunior วันนี้เนี่ยผมจะมาสอน draft ตัวแล้วก็เลือกตัวไงให้ชนะทางนะครับ อย่างเกมนี้นะครับ คือเพื่อนเราเนี่ยโหขอเอลสูไปก่อนแต่ว่าแอนเนตเนี่ยเขารีบกดนะเขาก็เลยมีปากเสียงกันเล็กน้อย แต่คือถ้าเป็นมุมมองส่วนตัวผมอะผมมองว่าเอลสูยังไงก็ค่อนข้างที่จะได้เปรียบกว่านะ เพราะว่าแอนเนต roam เนี่ย มันยืนไม่ได้ทุกคน อย่างเกมนี้เขาเป็น comp poke นะ ดูทูเลนกับเอลสุใช่ไหม แล้วของเราเป็นไฮโนไฮยาแอนเนตตอนเนี้ย สิ่งที่เราขาดนะ คือตัวยืนครับทุกคน แล้ว <coughs> ผมจะดู draft ฝั่งตรงข้ามนะอ้าวเขา draft มาเป็นเคน ตัว burst อีกแล้ว ลิกเตอร์ โหช้าตัวนี้ช้า ตัวนี้ช้ามากทุกคน คือ fighter 2แล้ว fighter 2เกมนี้ผมกดเลยทาชิ ทำไมผมถึงกดทาชิรู้ไหม เพราะว่าทาชิเนี่ย โหทุกคน เอาง่ายๆตี4 stack ได้เกาะ โอ้โห มาครึ่งหนึ่งอะ่ะ คือได้เกาะเยอะมาก แถมแบบมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะถึก แล้วก็เล่นกับ teamfight ได้ค่อนข้างเก่งเนี่ย เขากดเรียวมะมา ทุกคนคือ ไม่มีตัวไหนเอาผมลงแล้วอะ่ะ ไม่มีตัวไหนเอาผมลงแล้ว ถ้าผมแบบไม่พลาดเองหรือว่าอะไรนะ คือเกมนี้ผมเล่นง่ายมาก และตานี้ผมยืนได้ มีผมมีฟอร์เรนน่ะ2ตัวทาชิแล้วก็ฟอร์เรนที่จะสามารถยืนในเกมนี้ได้นะทุกคน เดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยแต่ก่อนอื่นนะครับ ขอคนละ1ไลค์1ติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ มันเป็นกำลังใจสำคัญเลยนะครับ ทุกคนที่จะทำให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูในเกมกันเลย เอาล่ะครับ ก็มาถึงในเกมกันแล้วนะครับ และผมก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ ก็คือสูตรฟาร์มไว้นะ รอ พุ่งสเก็ตบอร์ดไปวินาทีที่ 21 ครึ่งนะครับ หรือว่า 22 ก็ได้นะ จะวินาทีไหนก็ได้ใน 21 ถึง 22 มานี้แหละ มันก็ถึงประมาณ เท่าๆกันนะทุกคน แต่ผมก็ไปมานี่แหละ 21 ครึ่งนะครับ ก็ผมจะเริ่มจากฟาร์ม blue นะ เพราะว่าเกมนี้เนี่ย เหมือน offlane เขาผมจะทำยากนะ เป็นเคนนะ ผมก็จะฟาร์ม blue นะ ฟาร์ม blue ไปก่อน โอ้แต่ว่า buff มันติดครับ มึนด้วย ผมไม่เดินออกด้วยจริงๆ ผมต้องเดินออกนะเนี่ยเดินออกแบบเนี้ย แล้วผมก็ ค่อยๆฟาร์มนะ แต่ว่าผมไม่ได้เดินออกครับ ติดมือนิดนึงนะ ไม่ได้เล่นนานแล้ว <coughs> เกมนี้ผมก็จะจบมังกรนะ ไปทำเอลสูนะครับ ขาตายด้วย ต้นเกมโดนผมแน่นอน แต่ว่าตัวละครอย่างทาชิเนี่ย ต้นเกมค่อนข้างที่จะ ไม่ได้เก่งเลยนะครับ ผมคิดว่าต้นเกมเนี่ย เอา object ก็พอแล้วนะ มันจะสเกลของมันเนี่ยจะอยู่ในช่วง ท้ายๆเกมเลยนะ แบบว่าของเยอะมีประมาณมีดาบวีคแล้วก็ดาบแดงอ่ะ อันนี้ก็คือสเกลของตัวมันแล้วนะ ประมาณนั้นนะ ก็ประมาณมันน่าจะต้องใช้ของสักประมาณ 4-5 ชิ้นเนี่ยทุกคน ถ้าไม่เนี่ยก็ประมาณนั้นแหละ4ชิ้นประมาณ4ชิ้นนะ ผมฟาร์มประมาณนี้แล้วผมก็จะออกรองเท้าลูก cooldown มาในต้นเกมนะ เพราะว่าผมจะเอา cooldown ulti นะอุ้ยต้องผมล่อมันไว้ โอ้แต่ว่ามันเห็นผมแล้วนะเมื่อกี้ มันเห็นผมแล้วอะไม่งั้นน่าจะอาจจะมี first ตรง first blood แต่ว่าตัวเราเอ้า ตรงนี้เขาไม่เห็นเรานะ คือเพื่อนเราพยายามล่ออยู่ตอนนี้ อาจจะได้นะโหเพื่อนเราพุ่งยัดเข้าไปเลย ผมมาแล้วเพื่อน โหอย่างนี้เรียบร้อยแล้วโดนผมละโหแต่ว่าโอ้โห จริงๆผมอยากกัก ulti นะแต่ว่าโอ้โหผมตายแน่เลยว่ะโอ้ยาโอ้โห มันวิ่งมา AQ ผมในป้อมเลยนะ คือจังหวะนี้เนี่ยผมอะคิดว่าผมอยากกัก ulti ไว้แต่ว่า สองจิตสองใจจริงๆถ้าเรา ulti เราอาจจะรอดนะตั้งแต่ทีแรกอะแต่ว่าไม่เป็นไรครับเพื่อนได้มังกรอยู่นะ จริงๆอะผมอยากจะกัก ulti เอาไว้นะ เผื่อไปเล่นไฟมังกรไงแต่ว่า มันมาซ้อนกันทัน ผมก็เลยสุดท้ายใช้ ulti แต่ก็ตายอยู่ดี ไม่คุ้มเลย ไม่เป็นไรครับเกมเรากลับมาอยู่นะสกอร์เท่ากันนะ แต่ผมว่าภาษีตัวผมดีกว่าอยู่แล้วอะเพราะว่าทาชิในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากๆจริงๆนะในช่วง late game อะ คือ มันไม่มีตัวไหนเอาเราลงทุกคนถ้ามัน burst เราไม่ตายมันตายเองแต่แบทแมนก็อยู่แถวนี้นะพยายามจะมาเวทผมไม่ได้นะ ไม่เป็นไรครับผมมี punish อยู่แล้ว มันน่าจะลาดผมไม่ได้ ชิวๆนะทุกคนฟาร์มไปก่อนต้นเกมอย่างที่เรารู้ๆกันว่าทาชิสเกลมันไม่ได้ต้นเกมนะเราก็แค่ฟาร์มไปเรื่อยๆทุกคนแท็กกลาง แท็ก wave กลางอะไรเงี้ยรับเล่นให้เพื่อนให้เพื่อนเล่นไปก่อนนะต้นเกมถ้าเพื่อนแบบ เล่นต้นเกมกันได้นะเราสบายเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้นเกมเรายับนะทุกคน แล้วเกมมันไหลอะ โอกาสแพ้ค่อนข้างเยอะแล้วตรงนี้มีไฟนะ โอ้ผมจะได้เรือมา โอ้ได้ครับเรือมา หนีตาย โอ้แต่ว่าเอลสู ulti ออกไปก่อนนะแต่ว่าฟอร์เรนเขาเหมือนจะเล่นนะโอ้อย่างนี้ได้ปะโอ้ผมโดนเอลสูนะ ฟอร์เรนโดนตีครับ โอ้ตรงนี้ผมตายเนี่ยโอ้ยโอ้ยโดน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  โอ้ยรอดปะเนี่ย โอ้ โหเกือบรอดทุกคน แต่ว่าเพื่อนเราได้หมดนะคือว่าคุ้มมากเพราะว่าเนี่ยทุกคนตัวผมแบบเห็นป่ะมันล้มยาก ถึงแม้มันจะล้มแต่มันล้มยาก เอาง่ายๆผมเก็บ stack สวนได้อะสวนได้หมดเลยอะ คืออย่างเมื่อกี้ก็ผมจะล้มก็นานแล้วอะ เพื่อนมาซ้อนก็ทันแล้วอะแต่ต้องชมฟอร์เรนนะเขาลำสวยมากนะเมื่อกี้ ฟาร์ม timing ต่อครับ ผมอยากไปช่วยฟอร์เรนอยู่นะ แต่ผมคิดว่าเอา object ดีกว่า ผมเลี้ยง stack จาก buff ฟ้าแล้วก็มาตี dark นะครับทุกคน เอ้าแต่ตรงนี้เหมือนจะ bug นะ ผมกด1ไปแล้วปาดไปแล้วแต่ว่าปาดไม่ออกให้อะ ผมก็จะแท็กกลางบ่อยๆนะทุกคน หิวเงินครับ อยากรวย แท็กหมดไม่สน ขอตังค์ด้วย แบ่งๆกัน บอกว่าขอแบ่งแต่ว่าผมลาดคลิปหมดเลยนะ โอ้เฮ้ยแล้วรถใครมันแรงจังอะเมื่อกี้เหมือนแบบ รถแรงผ่านหน้าบ้านผมไปนะ โคตรแรง เสียงโคตรดัง มาลุยเกมกันต่อครับ โหแต่ตรงกลางมีบวกกัน ผมพยายาม ผมโดนเวทตลอดเลยนะ ไม่รู้มันเป็นไรนะ มันอยากได้ buff ผมอะ อยากได้จัดเลย buff เอาทุเรน dash ไป2ทีแล้วนะ เอา หลบหมดแล้วนะ dash หมดแล้วนะ โห แต่ว่าผมได้แค่นี้ว่ะ เอลสูมันยิงผมฟรีเกิน เฮ้ย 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 พุ่ง เฮ้ย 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 เพื่อน เพื่อน เฮ้ย เพื่อน พอแล้ว พอแล้ว เพื่อนพอก่อน อ๋อ เอลสูแหลมนี่นะ แหลมเฟี้ยวปัดนะ เอ้ย อยู่อะไรตรงนี้ เพื่อน โอ้โห เดี๋ยวเลี้ยวมาเขามาขัดไว้ จริงๆเราควรได้เอลสูได้เมื่อกี้ มันยืนโคตรแหลมเฟี้ยวปัดเลยทุกคน นี่ผมอาจจะตีมก่อนนะ จริงๆทาชีนี่มันเป็นตัวที่เก็บ object ง่ายมากเลยทุกคน ถึงแม้เราจะติด curse แต่มันก็เล่นได้ อุ้ย โห ผมจะมาบังให้เพื่อนแล้วมันไม่ทันอ่ะ เกี้ย ตีมังกรไปทุกคน โห เพื่อนล้มถอนกันรัวเลย เพื่อนทำไมชอบถอนเนี่ย ผมไม่เข้าใจนะว่าทำไมเวลาแบบเราเกมนำแล้วชอบไปถอนกันนะ ชอบไปพลาด ชอบไปแอกอะไร นี่ก็ได้มาก่อนนะ โห เฮ้ย แบทแมน โห เยอะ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  เฮ้ย ทูเรนได้เนี่ย โห โดนหว่าคน โอ้ผมตายแน่เลย ผมพยายามดึง โอ้ย ผมยัน โอ้โห โดนสตัน ต้นเกมเนี่ย เล่นยากนะทุกคน ทาชิ สเกลมันอยู่ late game มันต้องพยายามห้ามตายเยอะ ผมตายไป3แล้วนะ 0-3 แล้วนะ แต่ไม่เป็นไร ส่วนร่วม6ก็คือ ทำอยู่ครับ ยังไม่เข้าขั้นแย่ เอาแล้วอยู่นี้ เอา ทิ้งเงาไว้ตรงนี้ โอ้โห ตายดิครับ โอ้โห ฟอร์เรนลุยแล้ว ลามแล้ว อย่างนี้ตรงนี้ทงนิ่งไหม สวยครับ ฟอร์เรนลำสวยนะ แล้วไอเน็ตเข้ามารับสวย แต่จะตายเองไหม ออกได้อยู่นะ พุ่งเลยละกัน ไปเลยละกัน สวัสดีครับพี่ชาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย แต่ผมอันตีสวน มาดิ ปาด โอ้โห แม่งไม่ตายสักตัว ตายอยู่ตัวเดียว เอลสุ โอ้โห ผมเข้าสวยแล้วอะ ไม่ไหวว่ะ ต้องรอสเกลกว่านี้นิดนึงนะ เพื่อนบอกว่าผมเข้าสวยมาก แน่นอนดีครับ เข้าสวยอยู่แล้ว แต่ว่า damage ไม่พอ damage ยังขาดอยู่นะ นิดนึง นิดนึง ถ้าเกิดว่า ถ้าผมมีดาบแดงช็อตเมื่อกี้นี่คือหลับหมด3ตัวนะ ตรงนั้นนะ คือผมปาดเดียว triple kill นะ รอเกิดนะ แต่ว่าสเก็ตบอร์ดนี้ยังไม่มานะผมขี้เกียจรอแล้วผมเดินออกไปเลย เอาแล้วเพื่อนทิ้งเงาอะไรเฮ้ยเพื่อนทิ้งเงาอะไรอย่างนั้นน่ะโอ้โหอย่างงี้ สวัสดีครับน้อง เพื่อนทิ้งเงาไม่เป็นนะเหมือนเพื่อนจะเล่นไฮโน่ไม่เป็นหรือเปล่า เพื่อนจะเล่นไฮโน่แบบไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เฮ้ยผมสวนทุเรนได้ปะโอ้โห ผมก็เจ็บว่ะ มันปาดมาเหมือนผมก็เจ็บเหมือนกันว่ะผมปาดแลกแลกหนองเว้ย แลกแลกกันไปแลกแลกกันไป โอ้ฟอร์เรนลำแล้วฟอร์เรนลำแล้วฟอร์เรนโอ้โหฟอร์เรนลำโหดจัดเลย ผมทำ wave ก่อนดีกว่านะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยไปสมทบตรงข้างบนนะ ต้องทำ wave สูงนะ มันไม่ต้องสูงมากก็ได้แต่ว่าแบบพยายามทำ wave อะอย่าทิ้ง wave จริงๆผมก็อยากเคลียร์ล่างอีกนะ แต่ว่าเหมือนเพื่อนต้องการความช่วยเหลือนะครับเนี่ยตรงเนี้ย เอลสูโคตรแหลมเลยผมพยายามแบบไป gank เพื่อนนะ เรือมาหลุดมาตรงนี้เขาเห็นเราหรือเปล่าเขาไม่เห็นเรานะ ผมงี้โดนละโหถึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนสวนเอ้ย เคนอีกนะโอ้โหไม่ถึงว่ะเพื่อนถึงมะเนี่ย ผมพยายามเก็บ stack นะ เผื่อจะไปเล่นกับเพื่อนทันนะ ผมจะไม่ทันแล้วผมน่าจะตีตรงนี้นี่แหละตี dark ตรงนี้ผมแบบไม่น่าจะโดนแล้วนะผมกดก่อนนิดนึงอ่ะ โอ้ยแต่ว่าผมโดนว่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาหน่อยเพื่อนมาหน่อย โอ้เพื่อนมาหน่อยผมดึงเชิงอยู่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 ดึงเชิงฮึบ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  โดนไปโดนไปโดนไปโดนตีตีธรรมดาตีธรรมดา โอ้แล้วผมสวนก็ใส่สมัยปลาช่อนสวนก็ใส่สมัยปลาช่อน โดนนะโดนนะเอ้าเอ้าลิกลิกยังไงลิกยังไงเฮ้ยลิกลิกลิกลีลุกลนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยเพื่อนเฮ้ยช่วยหน่อยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยเพื่อนมาหน่อย เพื่อนมาเพื่อนมา โอ้แล้วผมแบบเห็นป่ะทุกคน มันไม่ล้มสักทีมันเก็บ stack สวนแล้วคือผมเจอกับตัวที่มันแบบช้าๆอย่างเงี้ยผมแบบวิ่งตี stack สบายเลยนะดูดิ ตัวไหนช้าๆผมวิ่งตี stack สบาย โอ้ easy เลยโอ้โหตัวนี้โอ้โหออกยังไงออกยังไงวิ่งติดกำแพงออกยังไง ออกยังไงอ่ะ อ๋อขี่สเก็ต อ๋อ อ๋อ โดนนะอุ้ยเพื่อนเรากด Purify หลบสวยจัดโอ้โห เมื่อกี้เพื่อนเรากด Purify หลบนะ ผม ulti เลย ไม่ต้องเสียดายครับ cooldown โคตรไว ชิวๆนะ ชิวตรงนี้ ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วทุกคน มันถึงเวลาของผมแล้วดูเดี๋ยวโคตรแรงอ่ะปาด 2,000 มาแล้วครับดาบแดงมาแล้ว damage แค่นี้พอแล้วนะโคตรแรงเลยนะทาชิมันไม่ต้องออก damage ล้วนนะทุกคนมันต้องออกกึ่งนะ damage ครึ่งนึงแทงครึ่งเอาแล้วตรงนี้มีเคนเพื่อนเปิดเอ้าไม่เจอ หายไปไหนแล้วเพื่อนมันหายไปไหนแล้ว มาอีกแล้ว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 มันจะพยายาม contest เรานะเอาเอลสูตรงนี้โดนนะโดนปาดนะเอ้าทำไมปาดเบาจังอ่ะ อุ้ยปาดโคตรเบาเลยต้องมีดาบต้องแบบต้องเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดนะ ถึงจะปาดแรงโหแล้วมันหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยผมปาดไม่เจอเลยเอ้ยเอาเคนมาเอ้าเอาโดนเอ้า โดนโอ้โหตามเร็วมาไม่ทันโอ้โหไอลิเตอร์ดาบน้ำแม่งวิ่งอย่างกระเดอะแฟต เฮ้ยรอก่อนฟาเรนปิดหน่อยอุ้ยจริงตรงตรงตรงนิ่งไหม ตายไปเนี่ยรอดไปเนี่ยตายไปเนี่ยตายเหอะตายเหอะตายหน่อยตายหน่อยพี่ชาย โอ้ยวิ่งมาราธอนเปล่าวะโอ้พี่ชายเอาเรียบร้อย กลับมาอย่างนี้ เกือบพิวนะเกือบพิวแต่อาจจะยังเกือบพิวแต่อาจจะยัง พิวแล้วแต่อาจจะยัง ไม่มากพอนะเพื่อน กด punish แม่งเลย เอาเร็วมะเอาฟารินเอาพลาดโหแล้วตรงนี้ผม ulti ปาบโหครึ่งหลอดผมกดดาวิกเรียบร้อย มัน ulti ใส่ผมไม่เข้าเลยทุกคนเห็นปะเมื่อกี้คือไม่เข้าเลย ตรงนี้ end ได้ปะเนี่ย โหแต่ว่าเหมือนลิเตอร์จะเกิดนะ น่าจะ end ไม่ได้น่าจะต้องถอยไปเอา object นะเพื่อนๆต้องถอยมา object นะครับโหแต่ว่าเลือดผมน้อยผมอาจจะต้อง ไปหาเลือดเพิ่มก่อนนะ แต่ว่าทาชิมันหาเลือดไวอยู่แล้วทุกคนมันตี stack เห็นปะ เลือดกลับมาแบบ เต็มหลอดแล้วอะจากประมาณ 40% อะดูดิ โหแต่ผมกด punish แล้วว่าเพื่อน สั่งตี dark อะแต่ว่า เลือดผมเอ้ยไม่ใช่ ผมไม่มี punish นะ โหแต่ว่าเหมือนจะโดนแบทแมนอยู่แถวนี้วะ ปึ้ง ปึ้งหายหายหายผมบอกแล้ว late game ต้นเกมให้ก่อน late game late game ให้หมดต้นเกมให้ก่อน late game ให้หมด โดนไปครับโดนไปครับเหลือเคนตัวสุดท้ายเอ้ยโดนโอ้โห slow เดินไม่ออกโอ้ยวิ่ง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 แบบโดนโอ้เรียบร้อย อย่างนี้ GG อย่างนี้จบครับไม่ต้องเอาแล้วครับดง dark จบแล้วครับอย่างนี้จบแล้วนะ end ได้ 100% นะ wave ล่างเข้าผม ulti ไม่สนตีบ้าน ไปแล้วจ้ะพี่จ๋า ขอบคุณสำหรับ1ดาว แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ทุกคนอยากดูคลิปอะไรต่อไปคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะผมอ่านทุกคอมเมนต์ อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์ถ้าคอมเมนต์ไหนตอบได้ผมก็จะตอบนะครับคอมเมนต์ไหนที่แบบมันตอบไม่ได้ผมก็ ไม่ได้ตอบนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันคลิปต่อไป บาย